สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระศุกร์นะคะซึ่งดาวพระศุกร์นั้นก็เป็นดาวตัวแทนในเรื่องของการเงินโชคลาภความรักความสุขและก็เป็นดาวตัวแทนในเรื่องของความมีเสน่ห์การพูดการเจรจาด้วยค่ะดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์นะคะเมื่อโคจรยกย้ายไปอยู่ที่ภพใดเรือนใดจะช่วยเสริมช่วยกระตุ้นให้ภพนั้นเรือนนั้นแม้ว่าจะเป็นเรือนเสียก็จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะครั้งนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของทุกๆ12ลัคนาราศีเลยนะคะเพราะดาวพระศุกร์นั้นโคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคถือว่าเป็นจังหวะที่จะทำให้ดวงชะตาของคุณนั้นเปิดมากขึ้นเปิดรับ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายครั้งนี้ถือว่าเป็นช่วงที่จะส่งอิทธิพลต่อตัวคุณโดยตรงเพราะดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะค่ะในวันที่ 30 พฤษภาคม ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2566 นี้ดาวพระศุกร์จะทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีมิถุนค่ะและยกเข้าสู่ราศีกรกฎนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตานั่นเองค่ะการที่ดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนปุตตะครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่ดีค่ะคือเป็นราชาโชคความหมายของคำว่าราชาโชคนั้นเป็นความหมายในเชิงบวกอย่างมากนะคะในตำราคัมภีร์โหราศาสตร์โบราณก็ได้มีคำกลอนเกี่ยวกับคำนี้เอาไว้ว่าการได้โชคดังพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองค่ะแต่ในชีวิตจริงสมัยเข้าใจว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนในคำกลอนนะคะแต่ว่าโอกาสทิศทางหรือข่าวดีมันก็จะมีเกณฑ์ที่จะเข้ามาให้คุณได้เห็นนั่นเองนะคะดาวพระศุกร์มาเป็นราชาโชคในเรือนปุตตะครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระอังคารค่ะซึ่งดาวพระอังคารนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของคุณและดาวพระอังคารนั้นกับดาวพระศุกร์นั้นก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาส่งผลดีต่อเนื่องต่อชาวลัคนาราศีมีนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากบุตรหลานบริวารจากลูกน้องจากลูกศิษย์หรือคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของคุณคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณค่ะถ้าคนนั้นเป็นลูกน้องคุณแต่เขาอายุเยอะกว่าคุณอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของคำว่าปุตตะเหมือนกันนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากเขา คำว่าโชคลาภมันไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคค่ะแต่มันยังหมายถึงการ support การสนับสนุนเขาจะคอยส่งเสริมคุณประมาณนี้นั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นช่วงที่คุณมี connection มากขึ้นค่ะเพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวสหัชชะโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะซึ่งปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่หมายถึงคนใหม่หมายถึงงานใหม่ข้าวของชิ้นใหม่การตกแต่งใหม่วิธีการทำงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่เรื่องราวใหม่ๆความรักครั้งใหม่ค่ะดังนั้นดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนของความใหม่ๆแบบนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับ connection ใหม่ลูกค้าใหม่เพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่เจอกับการเดินทางใหม่ๆไปในเส้นทางที่คุณไม่เคยไปคำว่าการเดินทางมันแปลได้ตรงๆคือการ ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ใหม่ๆก็ได้หรือการเดินทางบนเส้นทางของการทำงานใหม่ๆก็ได้นะคะมันก็จะแปลได้หลายแบบหลายความหมายเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นได้องค์ความรู้ใหม่ๆได้เรียนรู้สิ่งใหม่ได้พัฒนาได้ต่อยอดค่ะหรือคนที่ทำธุรกิจมีกิจการเป็นของตัวเองก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณได้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาได้แนวคิดได้ไอเดียอะไรอย่างเงี้ยนะคะชาวลัคนาราศีมีนคะดาวพระศุกร์เป็นดาวสหัชชะซึ่งสหัชชะนั้นเป็นดาวที่ข้องเกี่ยวกับการติดต่อการสื่อสารการประชาสัมพันธ์การพูดการเจรจาค่ะเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณเข้าสังคมบ่อยขึ้นนะคะพบเจอผู้คนไม่ว่าจะในช่วง ไม่ว่าจะในโลกออนไลน์ในสื่อโซเชียลหรือไม่ว่าจะเป็นการเจอตัวเป็นๆหรืออาจจะเป็นการโทรคุยกันการติดต่อการประสานงานมันค่อนข้างที่จะคึกคักมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะขอให้คุณรู้ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ยิ่งเดินทางยิ่งเจรจาก็จะยิ่งนำพาสิ่งดีๆมาสู่ตัวคุณใครที่กำลังสนใจอยากจะเข้าไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ทำงานเกี่ยวข้องกับผู้คนทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางการขนส่งอันนี้ถือว่าเหมาะมากนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนคือความหมายหลักๆเลยเนี่ยคือคุณต้องเคลื่อนไหวค่ะคุณต้องไม่หยุดนิ่งกับที่ค่ะแล้วโชคชะตาจะนำพาตัวคุณไปสู่จุดที่เรียกว่าความมั่นคงนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีมีนคะดาวพระศุกร์นอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะแล้วก็ยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยมรณะหมายถึงล่าช้าหมายถึงความสูญเสียหมายถึงพังนะคะมรณะหมายถึงการจากลาดาวมรณะโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่บุตรบริวารจะไม่สบายบุตรบริวารจะนำความเดือดร้อนมาให้บุตรบริวารถกเถียงไม่ทำตามคำสั่งแข็งข้อต่อคุณหรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณห่างไกลจากบุตรหรือบริวารแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะเป็นช่วงที่ลูกหลานคุณต้องไปเรียนที่อื่นห่างไกลคุณมีความเป็นห่วงเป็นกังวลต่อเขาอันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะมันเป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้ประสบพบเจอแต่บางคนก็จะประสบพบเจอแตกต่างกันออกไปตามพื้นดวงชะตาตามบุญวาสนานะคะอันนี้ต้องขอชี้แจงให้เข้าใจ นะและคำว่ามรณะหมายถึงเรื่องเก่าๆค่ะหมายถึงปัญหาเก่าๆค่ะเพราะฉะนั้นการที่ดาวมรณะมาอยู่ในเรือนปุตตะคือเรือนใหม่เรื่องเก่าจะเข้ามาสู่เรือนใหม่นั่นหมายความว่าปัญหาเก่าๆจะนำความเดือดร้อนมาให้คุณค่ะนะคะใครที่มีปัญหาเก่าปัญหาที่มันซุกอยู่ใต้พรมหรือปัญหาที่มันยังแก้ไม่ตกสักทีอันนี้จะต้องเพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบให้มากยิ่งขึ้นอาจจะมีเกณฑ์ที่ปัญหาเหล่านั้นจะมารบกวนจิตใจคุณมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณเกิดความเสียหายในด้านการเงินหรือในด้านการงานหรือในด้านส่วนตัวก็ตามแต่คุณต้องรู้จักบริหารจัดการต้องใช้สติให้มากนะคะและคำว่ามรณะยังหมายถึงเรื่องของสุขภาพ หมายถึงเรื่องของอุบัติเหตุด้วยเช่นเดียวกันเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้ชาวลัคนาราศีมีนหลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์ประสบปัญหาสุขภาพนะคะอาจจะเป็นไข้เป็นหวัดธรรมดาทั่วไปหรือบางคนอาจจะ มีความกังวลหรือไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพตัวเองมีโรคประจำตัวเกิดขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะและถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็ต้องอธิบายกันให้ชัดเจนว่าอาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณคนที่ใกล้ชิดคุณอย่างเช่นคู่สามีคู่ภรรยาหรือลูกหลานของคุณที่กังวลในเรื่องของสุขภาพแล้วคุณก็อยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้คุณเองก็กังวลไปกับสุขภาพของคนเหล่านั้นเช่นเดียวกันเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้ชาวลัคนาราศีมีนนะคะให้ดูแลในเรื่องของช่องปากช่องท้องให้ดูให้ดีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของมดลูกระบบสืบพันธุ์ต่างๆช่องปากก็อย่างเช่นฟันเหงือกอย่างเงี้ยนะคะให้ระมัดระวังเรื่องนี้ค่ะประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมีนต้องระมัดระวังคนใกล้ตัวโดยเฉพาะเพื่อนโดยเฉพาะญาติพี่น้องอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้หรือจะกลายเป็นศัตรูหรือเขาอาจจะคิดไม่ดีต่อคุณอันนี้ก็ต้องดูแลกันให้ดีๆนะคะชาวมีนท่านใดที่มีโอกาสอยากจะทำบุญทำทานถือว่าเหมาะมากในช่วงนี้เป็นการเสริมดวงชะตาการทำบุญทำทานอยากจะแนะนำให้ทำบุญอะไรไปแล้วมันมีเอฟเฟกต์มีผลกระทบต่อคนหมู่มากจะส่งผลดีมากๆเลยทีเดียวต่อคุณยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นการร่วมเงินบริจาคเพื่อที่จะสร้างโรงพยาบาลอย่างนี้เป็นต้นมันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปลงทุน1ล้าน2ล้านในการสร้างโรงพยาบาลสร้างอาคารนี้มันไม่ใช่นะคะเราร่วมไป100บาท200บาทอย่างเงี้ยก็ได้นี่คือการทำบุญแล้วได้เอฟเฟกต์ต่อคนหมู่มากจะส่งผลดีต่อคุณมากๆเลยทีเดียวค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ